สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ ช่องชัยดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะนั่นแหละนะครับเนาะสำหรับในสูตรนี้ก็ยังเข้าต่อเนื่องนะครับ แถมยังเข้าตรงๆเลยนะครับ เกือบบนล่างแล้วนะครับเนาะเนี่ย งวดที่แล้วก็เกือบบนล่างนะครับเนาะงวดนี้ก็เกือบบนล่างนะครับเนาะเออนะครับถ้าเพิ่มไปอีกสักตัวหน่อยนี่เป็นเก้าหกนี่งวดที่แล้วเพิ่มไปอีกสักหน่อยนี่เป็นศูนย์หกนี่อ่ะนะครับตามต่อไหมนะครับในงวดนี้ต้องตามต่อนะครับสำหรับในสูตรนี้สูตรล่างเดินดีก็ยังเดินดีต่อเนื่องโดยเฉพาะในหลักสิบนะครับเนาะก็จะมีสูตรที่เข้าสูตรที่หลุดนะครับเนาะสูตรนี้นะครับ เออนะครับเนาะ งวดที่แล้วมาในหลักหน่วยนะครับงวดนี้มาในหลักสิบนะครับอ้าวใกล้ถึงความจริงแล้วนะครับสำหรับในชุดเดียวเน้นๆนี่งวดนี้นะครับขอให้มานะครับขอให้มาทั้งสองหลักตรงๆแล้วกันก็ต้องตามต่อนะครับสูตรนี้ สามงวดแล้วเนาะที่ลงให้นี่นะครับเนาะเนี่ย งวดก่อนก็มาในหลักหน่วยงวดนี้ศูนย์สามมาในหลักสิบนะครับเนาะไม่สามารถคีกันมาเลยนะครับอ่ะก็สูตรที่เข้านะครับส่วนในสูตรนี้ที่เป็นหลักเนาะ อืมห้ากับแปดไม่มาเลยนะครับเนาะผิดคาดนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับห้ากับแปดไม่มีเลยเนาะนะครับแต่ถ้ามาจับแบบเนี้ย ก็มีสอง สาม สี่อยู่เนาะก็ติดสองมาอยู่ถ้ามาจับกับเด่นเนี่ยตัวเนี้ยนะครับ ศูนย์เนี่ยก็ไม่แน่นะครับเนาะแต่ผมจับให้เนี่ยมาในชุดเนี้ย ก็ไม่มีเลยเนาะแค่ใกล้เคียงเนาะนะครับ อ่ะนั่นแหละ ส่วนวิ่งล่างตัวเดียวนะครับ ไม่มาห้าเลยนะครับเนาะแล้วก็ส่วนในสูตรสามตัวเนี่ย ที่งวดที่แล้วเนี่ยตัดเข้าศูนย์หกเนี่ย ไปออกย้อนหลังนะครับเนาะ อืมนะครับทำไมงวดที่แล้วไม่ออกเนาะนะครับถ้างวดที่แล้วออกนี่ไม่แน่นะครับ เออหรือว่าในงวดวันที่ถัดไปนี่จะมาซื้อตรงนี้นะครับเนาะ เนี่ยหรือมันจะมาออกในตรงนี้อีกเนี่ย นะครับ เนี่ยนะนะครับถ้ามาออกในงวดที่แล้วนี่ก็ไม่แน่นะครับเนาะเนี่ยอาจจะถูกสามตัวเลยก็ได้นะครับเนาะ ไม่รู้นี่บางท่านจะเอานำไปจับหรือเปล่านะครับเนาะ นั่นแหละนะครับเนาะเป็นสูตรเก่านะครับสูตรเก่านี่ มันก็มีสูตรใหม่ด้วยนะครับสูตรใหม่นี่ก็ไม่มาเลยเนาะ อ่ะก็ติดตามกันทั้งสูตรใหม่สูตรเก่านะครับเนาะมีสูตรที่เข้าที่หลุดนั่นแหละนะครับเนาะปะปนกันไปนะครับก็เอาไปดูเป็นแนวทางเด้อ ส่วนในเด่นตัวนี้นี่ก็ยังเข้ามาเหมือนเดิมเนาะนะครับสำหรับในเด่นบนล่าง ศูนย์กับหนึ่งนี่ก็มาศูนย์นะครับ ก็เข้าดีเนาะสูตรเนี้ยนะครับ แต่ใช้จริงๆนี่มา สามสี่งวดแล้วเนาะนะครับ เนี่ยเป็นสูตรเด่นบนล่างนะครับมีพลาดในงวดที่แล้วเนาะ แล้วก็สูตรเนี้ย เนี่ยในเด่นบนเนี่ย เนี่ยก็ยังมานะครับเนาะสูตรเนี้ยงวดที่แล้วเข้าไปศูนย์กับหนึ่ง งวดนี้ก็มาหนึ่งเนาะซึ่งมันมาชนกันกับในหลักร้อยสูตรเนี้ย นั่นแหละ สูตรนี้น่าสนใจนะครับ น่าสนใจเลยสูตรเนี้ย สูตรที่สองเนี่ย สำหรับในหลักร้อยนะครับเฉพาะหลักร้อยเนี่ย ซึ่งงวดที่แล้วก็มามามาใน ไม่ใช่บนเนาะอ่าไม่ใช่มาในหลักร้อยนะครับแต่มาบนอยู่เนี่ยมาสองงวดก่อนก็เป็นหกเนี่ย ลงงวดแรกก็มาลงงวดสองแต่มาในหลักหน่วยลงงวดสาม ก็มาอีกก็คงต้องตามต่อในสูตรหลักร้อยนี่ก็ยังเฮงยังปังเหมือนเดิมเนาะสำหรับในหลักร้อยนี่ นั่นแหละนะครับเนาะ งวดถัดไปนี่ก็ก็ขอให้เข้าแบบนี้แล้วกัน สูตรที่หลุดก็มีนะครับเนี่ย ล่างเม็ดเดียวหนึ่งแปดไม่มาเลยนะครับเนาะ แถมยังเลข เซียมซี เนี่ยได้ เซียมซี เมื่อเช้านี่ได้หนึ่งแปดนะครับ เนี่ยแล้วก็ผิดหวังกันกับในสูตรล่างเหลือเกินนะครับดับล่างนี่ ดับล่างนี่หลุดทั้งดับสิบดับหน่วยเลยนะครับเนาะ นี่แหละพอสูตรดับนี่แหละนะครับเนาะผมก็เลยไม่ได้จับศูนย์สองให้นะครับ เนี่ยเพราะว่าตรงเนี้ยนะครับมันไม่เคยหลุดสักทีเลยนะครับเนาะ เออหรือว่าจะเอามาเป็นในในในเลขเด่นเนี่ยในสูตรดับเนี่ยดับสิบเนี่ย หลุดมาสามงวดแล้วนะครับดับสิบนี่ สงสัยในงวดถัดไปนี่เดี๋ยวเอามาเป็นเลขเด่นเลยดีกว่าเนาะสำหรับในเลขดับนี่ แต่ดับบนนี่ก็โอเคอยู่นะครับดับบนเนี่ย ดับบนโอเคในหลักหน่วยเนาะ หลักสิบนี่ไม่โอเคเลยเก้านี่ งวดที่แล้วผ่านนะครับดับสิบอ่าดับบนนี่วันนี้พลาดไปนะครับเนาะอ่ะก็ ที่พลาดไปยังไงก็ขอขอโทษขออภัยด้วยนะครับส่วนในชุดโค้งสุดท้ายล่างนี่ ไม่มีเลยนะครับได้แค่รางวัลข้างเคียงเนาะสามศูนย์ศูนย์สาม มาออกสองศูนย์นะครับเนาะ อ่ะนี่แหละนะครับเนาะเดี๋ยวสูตรไหนเข้าเดี๋ยวก็เดี๋ยวทยอยลงให้นะครับโดยเฉพาะในสูตรนะครับสูตรล่างเดินดีแหละนะครับต้องรีบลงให้เลยเนาะสำหรับในสูตรนี้ เออนะครับก็ยังเข้าต่อเนื่องเนาะโดยเฉพาะในหลักสิบเนี่ย หลักสิบนี่เข้าดีจริงๆนะครับมาทั้งมาได้ทั้งหลักหน่วยแล้วก็หลักสิบล่างนะครับ ก็คือมันจะมาล่างในสองตัวอ่าสามตัวมาหนึ่งตัวนะครับงวดก่อนก็ก็เป็นในที่ศูนย์เนาะที่มาล่างนะครับ อย่างวันนี้ก็จะเป็นในที่ นะครับศูนย์เหมือนกันศูนย์ก็มาอีกแล้วนะครับศูนย์มาล่างอีกนะครับซึ่งคล้ายๆกันเนาะกับในช่องหวยเด็ดจะไปนะครับที่ช่วงที่มันศูนย์เยอะนะนะครับช่วงนี้ ก็ยังไงก็ต้องขอบคุณเนาะสำหรับในการติดตามนะครับก็ถัดคลิปถัดไปนะครับเดี๋ยวนำสูตรนี้มาให้ดูนะครับแล้วก็จะเป็นในสูตรหลักร้อยเนาะ สูตรหลักร้อยตามกันต่อนะครับสำหรับในสูตรหลักร้อย ก็ยังไงก็ต้องขอบคุณเนาะก็ที่สำหรับในการติดตามแล้วก็รับชมนะครับก็ใครไม่โชคดีนะครับวันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวในงวดของวันที่นี่แหละเดี๋ยวจะเน้นๆเลยนะครับเนาะ นี่แม้สูตรนี้นะครับเนาะ เอองวดก่อนมาในหลักหน่วยงวด นี้มาในหลักสิบนะครับงวดถัดมานี่ก็ขอให้มาทั้งสิบทั้งหน่วยเลยนะครับ ส่วนในเด่นล่างอีกสองสูตรเนาะ สูตรหนึ่งสูตรสองแล้วก็ในหลักสิบเนี่ย สูตรนี้ก็กลับเข้ามาแล้วนะครับ ส่วนสูตรนี้นี่หลุดไปหลุดไปสอง หลุดไปสองงวดติดแล้วนะครับ รู้สึกว่าเขาจะไปเข้าบนหรือเปล่าเนาะสูตรนี้เนี่ย งวดก่อนก็เป็นสองกับหนึ่งเนาะงวดนี้ก็เป็นหกนะครับ เนี่ยหรือว่าจะไป จับบนเนาะสำหรับในสูตรนี้ งวดก่อนก็มาบนอีกเหมือนกันอืม หรือว่าในสูตรที่สองนี่สูตรมันจะไปบนแล้วนะครับสูตรนี้นี่ นั่นแหละนะครับเนี่ยสูตรเนี้ย ก็ยังเข้ามานะครับหลุดไปสองงวดติดก็เข้ามาสามงวดติดเลยเนาะ นะครับ ก็ยังเดินดีเนาะสำหรับในหลักสิบนะ สำหรับล่างนี่สูตรล่างเดินดีนะครับ ก็แยกออกมาจากในสูตรนี้แหละ สำหรับเป็นในหลักสิบนะครับเนาะ ได้ดูกันแน่นอนนะครับสำหรับในคลิปถัดไปก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับไม่มากก็น้อยนะครับเนาะเห็นแผ่นนี้แล้วก็เสียดายนะครับเนาะ อืมครับงวดที่แล้วทำไมไม่มานะครับ เนี่ย มาทำไมงวดนี้นะครับ อ่ะนะครับยังไงก็ขอให้นะครับทุกทุกท่านโชคดีเนาะนะครับสำหรับในงวดของวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับเดี๋ยวในสูตรไหนเดี๋ยวทยอยลงให้ดูเรื่อยๆนะครับก็ใครอยากได้สูตรรางวัลที่หนึ่งนะครับสูตรสามตัวตรงๆชุดเดียวนี่ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับถ้าขอกันเข้ามาเดี๋ยวจัดให้นะครับเนาะอ่ะนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ